Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สาวน้อยบ้านนาสฟ้าบ้านทุ่ง
เปิดหน่อยเปิดให้หน่อย
สาวน้อยบ้านนา
นี่แกหายไปไหนมา
อุ้ย
แกหนีเที่ยวอีกแล้วใช่ปะ
หนูโตแล้วแม่หนูอยากไปไหนก็ไปเรื่องของหนู
แกดูพี่แกสิพี่แกออกจะเรียบร้อยอะทำไมแกแต่งตัวก็สั้นโป๊อะทำไมแกเป็นอย่างนี้
ดูพี่ดิแม่งแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
ทำไมแกทำตัวอย่างนี้ แม่อย่าว่าน้องเลย แกไม่ต้องมายุ่งนะ แม่อย่าว่าน้องเลย ถ้าแกทำตัวอย่างเงี้ยแม่จะปล่อยแกไปอยู่บ้านนอกนะจะบอกให้
อุ้ยแม่อะไรก็ไม่รู้ไม่ไป
เฮ้ยอีแข่งเมื่อไหร่จะถึงบ้านยายมึงเนี่ยแดดก็แดดร้อนก็ร้อนโคตรกันดารเลยบ้านมึงเนี่ย
อุ้ยกูก็ไม่รู้ว่ะกูก็ไม่คิดว่ามันจะกันดารขนาดนี้อ่ะ แบบโอ๊ย รับไม่ได้
โอ้โห ชิบหาย
โอ้ผู้สาวมาแต่ทางไหนน้อ สิไปไสน้อนี่สนใจซิ่งรถเล่นกับอ้ายบ่
ไปบ้านยายค่ะ
อุ้ยนี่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 
โอ้
อุ้ยนี่กระเทยหัวโปก
เฮ้ยหล่อก็ไม่หล่อหน้าตาก็เหมือนส้นตีนเลยหน้าเหมือนเห็บเล็บแมวนี่ มึงว่าปะ
อุ้ยกูว่าเขาหล่อนะ
โอ้หล่อตรงไหนนั้นโอ้หน้าตาแบบนี้ไม่ได้กินขาอ่อนกูหรอก
อุ้ยมึงก็พูดไปกูว่าเขาหล่ออ่ะ
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไงบ้านเล็กที่นี่ไงเนี่ยเนี่ยบ้านยายอ่ะ
อะไร อันเหรอ เฮ้ย เว้ยโซ่ ก็เด
ยายยายหยก
ยายค่ะ
คุณยาย ยาย คุณยายคะยายหยกคะ
ยโยก
มาแล้วมาแล้ว มาหอละติลูกหลาเข้าไปกินน้ำกินท่ากันเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเข้าไปเด้อเข้าไป
อ่าอะไรนะคะ
อุ้ยอยู่ไหนอะอุ้ยพี่คะรู้จักนายายกไหมคะ
นายายกเอ้ยหูจักบ่ พุ่นละ
คะ
พุ่นละ
หนูฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องค่ะพูดหนูเจ็บกกหูค่ะ
เอาจังใดดีเอ้ยเขาว่าภาษาลาวภาษาไทยบ่ได้
โอ้
นายายกรู้จักไหมคะ
ว่าแม่เอ้ย ทางพุ่นละ
จัก จักพูดภาษาอย่างเนาะอือ
เนาะ มันฟังภาษาลาวบ่รู้เรื่องมันก็เว้าได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ก็อยาเขาดอกเอื้อยเอ้ยนี่เฝ้าให้ผมให้น้องให้มันแล้วนี่
อ่ะซะแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นบ่
อืม
งามหรือยัง
งามแล้ว
อันนี้ติ อุ้ยน้องไปหาผู้เบากันเด้อเอื้อยแล้วเจอกันมื้อแลง
จ้า เงินกับบ่จ่ายเนาะอีนางอันนี้
ได้ยินเด้อ เจมส์เฮาว่าโตน่ะบ่เหมาะสมกับความงามของเฮาเฮาเลิกกันเถาะ ปะจัสติน
ลิซี่ ลิซี่ อีลิซี่ดวง
อะไรอีแข็งลิศสีดวงพ่อมึงดิ
รอด้วยสิ มึงมาทำไมไม่ชวนกูเลยวะ
ก็มึงตื่นสายเองนี่ จะให้กูรอได้ยังไง เดินเหมือนผู้ชาย
อุ้ยทำไมทางมันทุรกันดารอย่างนี้อะแก
เหมือนหน้ามึงเลย เฮ้ยดูดิยายมันเป็นอะไรน่ะเหมือนคนจะเป็นลมเลยไปไปดูไปดู
เฮ้ยไปช่วยยายกัน
ไปไป
เฮ้ยยายยายเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยยายตายแน่เลยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นลมหรือเปล่า
เฮ้ยยาย
เฮ้ยยายตายแล้วไปเอาไปเผา
เฮ้ยบ้าเหรอยายเป็นลม
อ๋อสงสัยเป็นลมไปเอาไปเข้าร่มก่อน
พัดพัดอยู่ไหนพัดขอพัดหน่อย
นี่ไงมึง พัดเนี่ย โหนี่ ตายแล้วมั้งเนี่ย
ทำไมอ่ะยายทำไมอ่ะทำไมต้องมาทำอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะนาขายมันไปเถอะแม่อ่ะส่งตังค์ให้ยายอ่ะมีใช้สุขสบายทั้งชีวิตเลย
ยายบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกลูกเอ้ย นาผืนนี้มันคือมรดกของบรรพบุรุษเรา ยายต้องเฮ็ด เพราะมันคือความภูมิใจของบ้านเรา
ธรรมชาติริมทุ่งเมื่อสายัน ดวงตะวันจวนจะลับจากนภา เสียงระฆัง ยามค่ำงางเง่งมา หมู่มวลปักษาบินกลับรัง อิงยะเลโลเล็กเด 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 หมู่ชาวนาเหนื่อยอ่อนจรกลับมา ดอกไม้ป่าริมทางและสะพลัง ตอนฝูงโคป่าโคร้องเพลงดัง เสียงเพลงยังกังวานเพราะจับใจ
กลับบ้านค่ะ
ไม่แม่หนูไม่กลับหนูอยากอยู่ที่นี่
ทำไมถึงไม่กลับกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้
หนูอยากอยู่กับยายหนูรักที่นี่หนูอยากอยู่ที่นี่
ใจเย็นค่ะคุณแม่อย่าใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ต้องมายุ่งแม่จะคุยกับลูกค่ะกลับบ้านเดี๋ยวนี้
เอ้ยหนูไม่กลับ
ใจเย็นค่ะ ยังไง
นี่นะคะก็คือผลผลิตของคนในหมู่บ้านนะคะที่ทำเป็นอาชีพหลักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ไอ้แก้วไอ้แก้วเฮ็ดจังซี่ ไอ้แก้วเฮ็ดจังสองซองจังซี่
โอ้ย
อีกระเทย ออกมาเลยไอ้แก้วเฮ็ดจังซี่
สมทรงความฮักของเฮาน่ะมันคือสิเป็นไปบ่ได้ดอก อ้ายน่ะฮักเขา อ้ายสิอยู่นำเขาเฮาเลิกกันซะ
สมทรงรับบ่ได้สมทรงรับบ่ได้นี่อีกระเทยหน้าด้าน
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคลนกับสายลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ